ก็เพื่อนๆยังมาดันตุ๊กเลยตุ๊กก็เลยไปดันเพื่อนๆนะคะนั่นแหละถ้าเพื่อนๆเห็นคอมเมนต์ตุ๊กอย่างงู้นอย่างนี้อย่ารำคาญตุ๊กนะตุ๊กไปให้คอมเมนต์นะคะตุ๊กไปให้คอมเมนต์นะ เอ่อคุณสุรชัยบอกว่า คุณสุรชัยตัวแทนถ้าใครเห็นคุณสุรชัยตัวแทนของตุ๊กโปรตุเกสนะคะที่เขียนแบบนี้ ถ้าเห็นแบบนี้ก็คือคุณสุรชัยไปตุ๊กก็ไปด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะมีหลายบ้านหลายเมืองมากๆ <laughs> ก็เป็นตัวแทนนะคะก็เหมือนเนาะเหมือนกันอืม เรารักกันเรารักกันรักกัน เอ่อคุณโปร่งมั่นแก้วบอกว่า หมาแม่ตุ๊กน่ารักจังเลยครับใช่ค่ะชื่อน้องซิปปี้นะคะน้องซิปปี้น่ารักมากค่ะ คุณเทพหัวใจกอดๆนะคะ คุณหมูน้อยบอกว่าหมูน้อยกินเบียร์นั่งฟังนั่งฟัง <laughs> น้องหมูน้อยนั่งกินเบียร์ <laughs> คุณสุรชัยเมื่อวานก็เมื่อวานก็คุณสุรชัยนั่งกินเบียร์เหมือนกันเมื่อวานน่ะ อืมเหมือนกันเลยสองคนเนี้ยนั่งกินเบียร์เม เออนั่งฟังหยุด เออหยุดอ่านหยุดค่ะ หยุดค่ะ อะไรอะแท้แม่มนเทียนไม่จบสักทีค่ะ <laughs> โอ้ย คือน้องลูกหมูว่าชอบกินเบียร์ใช่ไหมพี่เอ่อคุณคุณเอ่อหมูอ้าย คุณหมูน้อยชอบกินเบียร์คุณลูกหมูก็ชอบกินเบียร์เมื่อวานเขาก็กินเบียร์ค่ะเมื่อวานเนอะสองคนกินเบียร์พะนะ คุณสุรชัยหัวใจกดกอดคุณโปร่งหัวใจหัวใจนะคะคุณสุรชัยสู้ๆน้องหมูน้อยบอกว่าน่ารักจังค่ะน้องหมาค่ะน้องหมาไม่ใช่พี่ตุ๊กน้องหมา <laughs> เออคุณสมภพบอกว่าไปช่องไหน ไป ไปช่องไหนทำไม ไปช่องไหนทำไมเสียงไม่ได้ครึ่งน้องตุ๊กเลยอ่ะ อืมตายรังอีกแล้วกลับมาที่เดิมเธอ เธอสมภพเธอเธอเธอหลงหลงรักฉันหรือเปล่าเธอเธอกลับมาเนี่ยหลงรักฉันหรือเปล่าอ่ะอ่ะอ่ะ อืมกลับมาตายรังอีกแล้วอ่ะเห็นไหม น่ารัก คุณสตาร์คุณสตาร์ขยันประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตแล้วก็ดอกไม้หนึ่งดอกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณสมภพบอกว่าไลค์เจ็ดสิบเจ็ดโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สมภพโอ้ย แต่ฉันจะไปเยี่ยมเธอบ่อยๆ <laughs> ก็ไปเยี่ยมทุกคนแหละค่ะบ่อยๆเนาะเออโอเคคุณสุรชัยหัวใจกดๆนะคะคุณสุรชัยเออ love แปดสิบโอ้ยจริงๆเหรอคะคุณสุรชัย คุณสุรชัยสู้ๆเด้อคุณสมภพบอกว่า โอ๊ยหัวจะปวดอ่ะหัวจะปวดกับยายคนนี้อ่านคอมเมนต์โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ หมดคอมเมนต์แล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจตุ๊กแล้วก็มากดไลค์กดคอมเมนต์ให้ตุ๊กนะคะ ขอบคุณหลายๆ มีแต่หัวใจดวงน้อยๆนะคะ ที่จะให้ แล้วถ้าใครยังเรียนไม่จบหรืออะไรยังไงก็เอ่อคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปคอมเมนต์ไว้ใต้เอ่อไว้ใต้คลิปของตุ๊กนะคะ บอกว่าเออเดี๋ยวไปหาหน่อยนะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แบบนี้นะคะ ตุ๊กจะได้รู้ตัวนะคะ เพราะว่าถ้าตุ๊กไปเอ่อตอบคอมเมนต์หลังบ้านน่ะ บางทีตุ๊กไม่ได้ไม่ได้สังเกตเนาะนั่นแหละ ก็ก็เขียนไว้หน่อย เขียนไว้หน่อยบอกว่า เออไปเออคือกำลังทำชั่วโมงอยู่หน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เล่าบอกไปเดี๋ยวตุ๊กก็ไปหาเด้อนะคะเออคุณทาโร่คุณทาโร่เคนดงนาวาบอกว่าหัวใจกอดกอดคุณเคเออคุณทาโร่เดนดงนาวาบอกว่าเอ้ยเคนดงนาวาบอกว่าตกกระใจตกกระใจ <laughs> คุณเคนเอ่อคุณทาโร่บอกว่าสบายดีครับสาวตุ๊กอีหยังค่ะสบายดีค่ะสบายดีเอ่อขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาให้จะให้กำลังใจน้องตุ๊กนะครับ thank you so much thank you so much ขอบคุณมากค่ะ คุณทาโร่บอกว่า คนผู้งามคือเก่า <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณค่ะเอ่อไม่ไม่เอ่ยชื่อทุกคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขาดตกบกพร่อง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่าเนาะก็มัดรวมนะคะ ขอให้ทุกคนเอ่อคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง แล้วก็ขอให้โชคดีในชีวิตนะคะ แล้วก็ถ้าใครทำ YouTube ก็ขอให้ลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีนะคะ แล้วก็คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ ขอบคุณ